สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน พบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ คลิปที่สองของวันนี้เนาะ วันนี้จะมาเล่าเรื่องประสบการณ์ที่เกิดขึ้นจริงกับชีวิตของตนเองเนาะ คนเราเนาะอยู่ต่างที่ อยู่ต่างถิ่น แต่ว่าชะตากรรม กำหนดมาให้ มาตายวันเดียวกันไง เรื่องที่ผมจะเล่านี่ก็คือลูกน้องของผม แล้วก็ น้องชายของเพื่อน ซึ่งมาจากกรุงเทพ แต่เขาต้องมาตายด้วยกันที่ สุไหงโกลกนะครับ ขอเล่าย้อนไปเมื่อปีพศสองพันห้าร้อย สามสิบแปดเนาะ ตอนนั้นผมก็เป็นเชฟเนาะ รับเหมางานครัวของ ร้านอาหารร้านหนึ่งเนาะ ในสุไหงโกลก ตอนนั้นลูกชายคนเล็กของผมก็ประมาณอายุ ขวบกว่าๆนี่แหละนะ ตอนนั้นผม เหมางานอยู่สองคนผัวเมียเนาะ แล้วก็มีลูกน้องอยู่คนหนึ่งที่มาช่วยงานนะ ชื่อน้องพล เออ น้องพล น้องพลนี่ก็เขาเป็นผู้ช่วยกุ๊กอยู่ที่โรงแรม ในสุไหงโกลกนี่แหละ แต่ว่าเขาจะมาวิ่งรอบมาช่วยงานผมตอนเย็นไง ตอนหกโมงเขาก็จะมาช่วยงานถึงสี่ทุ่มใช่ไหม มันวิ่งรอบมามาช่วยงานผม เรื่องมันก็มีอยู่ว่าวันหนึ่งนะ เกิดขึ้นวันหนึ่ง มันเป็นคราวเคราะห์หรือว่าชะตากรรมเขาสิ้นสุดแค่นี้ก็ได้ วันนั้นเขาได้ข่าวมาจากทางญาติเนาะ บอกว่ายาย ซึ่งอยู่ที่มูโนะ ยายอยู่มูโนะ ไม่สบาย แล้วก็เขา รู้สึกเป็นห่วงยาย อยากจะกลับบ้าน อยากจะไปเยี่ยมยายอย่างนั้นเนาะ พอดีรถมอเตอร์ไซค์ที่เขาออกมาใหม่อะ รู้สึกจะเป็นรุ่นโนวาเดตสมัยนั้นรู้สึกว่า กำลังฮิตเลย Honda Nova รุ่นนี้รู้สึกว่าจะฮิต แล้วก็ราคาแพงมากเลย เจ็ดแปดหมื่นเลยอะนะ ผมเห็น น้องพลเนี่ยลูกน้องของผมเนี่ยขับรถยังไม่เก่งนะ ดูเขาขับสวิตสวาดยังไงไม่รู้ผมก็มองแล้ว ผมก็ยังตกใจนะ ที่เขาขับรถแบบนั้น ไม่รู้ว่ามันเป็นชะตากรรม ของเขาก็ได้เนาะ แล้วก็น้องชายของเพื่อนผมอะเพื่อนผมก็เป็นกุ๊กอยู่ที่โรงแรมเหมือนกัน น้องชายของเพื่อนเขาอยู่กรุงเทพเนาะบ้านอยู่กรุงเทพ เขาเรียนแบบว่าโรงเรียนปิดเทอมไงอ่า โรงเรียนปิดเทอมเขาก็ลงมาเยี่ยมมาหาพี่ชายที่สุไหงโกลกนะ พี่ชายของเขาทำงานอยู่ที่สุไหงโกลก คนเรารู้แต่วันเกิดแต่ไม่รู้วันตายไง มันเป็นชะตากรรมของเขาทั้งสอง ไม่รู้เขาทำบุญร่วมกัน คือเขาจะต้องมาตายด้วยกันไง ต่างที่ต่างที่อยู่อาศัยกัน แต่มาตายด้วยกันวันเดียวกันนะ ก็วันนั้นหลังจากที่เลิกงานเนาะงานที่ร้านผมก็เลิกสี่ทุ่มนะสี่ทุ่มปิดครัวเนาะ ลูกน้องผมก็ ไปรับน้องชายของเพื่อนอ่ะ ซึ่ง น้องพลผมเรียกชื่อเขาเขาชื่อน้องพลนะผมเรียกน้องพล ซึ่งน้องพลก็ไปรับ น้องชายของของเพื่อนผมอ่ะ ซึ่งน้องพลเองก็ทำงานกับเพื่อนผมทำงานที่โรงแรมด้วยกัน ขอให้น้องชายของเพื่อนไปเป็นเพื่อน ไปด้วยกันไปเยี่ยมยายไง แบบว่าที่ ที่ตำบลมูโน่นี่มันมันไกลนะจาก อำเภอสุไหงโกลกไง เขาต้องเขาจำเป็นต้องมีเพื่อนไปด้วยคนหนึ่ง เนี่ยชะตากรรมของเขาทั้งสอง ใครจะคิดนะครับใครจะไปนึกเนาะ ว่าวันนี้จะเป็นวันเสียชีวิตของเขาทั้งสอง ไม่ว่าน้องพลนี่ขับรถไวมากเนาะ ด้วยความไม่ชำนาญรถแล้วก็ไม่ กลางคืนมันก็มืดด้วยไง เนาะ ขับรถ ด้วยความเร็วแล้วก็ตนเองยังไม่ ยังไม่แข็งขับรถยังไม่เก่งพอเนาะ ไปชนหลักกิโลอ่ะ ตายคาที่ทั้งสองคนเลย ตอนที่เขาเสียชีวิตนะ ตอนกลางคืนนั้นยังไม่ไม่รู้นะ หลังจากนั้นไม่นานนะ ตอนแรกผมไม่รู้ว่าเขาเสียชีวิต แต่หลังจากนั้นไม่นานก็มีทางร้านอะเถ้าแก่ทางร้านโทรมาบอกผม ผมก็รู้สึกรู้สึกช็อกเลยนะ ว่าน้องพลเสียชีวิตเนาะ ตอนนั้นผมไม่รู้ว่าเขา ไปกันสองคนผมเข้าใจว่าลูกน้องผมเสียชีวิตเพียงคนเดียวเนาะ พอตอนเช้าก็ร้านก็ปิดหนึ่งวันก็เลย พากันไปที่ มูโนะ ไปที่งานบ้านเขาบ้านบ้านที่เขาจัดศพ น่าสงสารมากเลยน้องพล แปลว่าบ้านบ้านเขาก็มีฐานะยากจนเนาะ ทำหีบศพนี่ก็ทำกันเองอ่ะไม่ได้ซื้อนะแต่ว่าเขาเอาไม้มาทำกันเองเล็กๆพอตัวใส่ลงไปได้ไง วันนั้นผมก็ ช็อกนะทำอะไรไม่ถูกเลยเพราะว่าผมไม่มีลูกน้องลูกน้องผมเสียไป อยู่กันสองคนผัวเมีย มันต้องสามคนอะทำงานอะ ผมก็ซึมเลยไปงานก็ช่วยงานเขานะจน จนถึงตอนค่ำมาผมก็กลับมานะ แต่ว่าวันเผาเนี่ยผมไม่ได้ไปเนาะ ว่ามันต้องทำทำงานไงร้านมันเขาเปิดอยู่ ร้านเขาเปิดเขาร้านเขาไม่ปิดเขาปิดแค่วันเดียว ผมก็ มันไปไม่ได้ไงเพราะว่าร้านเปิดเนี่ยผมก็ต้องทำเพราะว่าเป็นงานเหมาเนาะเป็นงานเหมา อืม เพราะว่าน้องพลนี่เป็น เด็กที่ยังบริสุทธิ์นะเป็นพรหมจรรย์เรียกว่า หนุ่มพรหมจรรย์เนาะยังไม่เคย มีแฟนหรือว่ามีผู้หญิงอะไรเนี้ยเนาะ หลังจากที่งานศพผ่านไปได้ไม่นานนะประมาณสักเดือนหรือสองเดือนนี่แหละ เขาก็มาหาผมน้องพลเนี่ยนะมาหาผมในฝันนะ โดยความที่ว่า ผมไม่ได้เจอกับน้องพล นานไง ในฝันเนี่ยผมรู้สึกดีใจมากเลยที่เขาส่งคนมาหา อีกคนหนึ่งนะเป็นน้องชายของเพื่อนที่เขาตายด้วยกันนะแต่ผม หน้าหน้าของคนที่ตายอ่ะหน้าคล้ายกับเพื่อนผมมากเลยน้องชายของเพื่อน หน้าซีดๆทั้งสองคนแล้วมาหาผมนะแต่ผมด้วยความที่ดีใจนั้นไม่ได้เจอน้องพลนาน ผมก็รีบไปจับมือเขาก็ได้ถามว่าน้องพลสบายดีไหม อยู่ที่นู่นทำอะไรอยู่เนี่ย แต่รู้ไหมมือที่ผมไปจับเขา มือเขาเย็นเฉียบเลยนะ มือเขาเย็นจริงๆเลยมือเย็นเฉียบเลย มันรู้สึกเลยผมก็ถามว่าน้องพลอยู่ที่นู่นทำทำอะไรทำหน้าที่อะไร น้องพลก็ตอบผมว่าเขาทำหน้าที่ เปิดบัญชี นำคนเข้านำคนออกเนี่ยเขาบอกอย่างนี้นะ แล้วเขาก็บอกผมบอกว่าพี่นพสมัยนั้นผมชื่อนพพรเนาะชื่อเดิมผมเนาะ เขาบอกว่าพี่นพทำบุญให้เยอะๆนะพี่ทำบุญให้เยอะๆเออเขาย้ำคำนี้แหละอย่างอื่นเขาไม่พูดเลย เขาแค่บอกให้ผมทำบุญให้เยอะๆอ่าผมก็ไม่รู้เขาเห็นอะไรผมเนาะในชาติภพภูมิก่อนนะเขาถึงย้ำเขาถึงเตือนผมแบบนี้เนาะ ตั้งแต่นั้นมาเลยผมไม่ฆ่าสัตว์อีกเลยอะ ตั้งแต่น้องพลเตือนผมวันนั้นอะผมไม่ฆ่าสัตว์อีกเลย จนปัจจุบันนะผมไม่ฆ่าสัตว์ ตอนนี้ลูกชายผมก็สามสิบแล้วดูตา ร่วม ตั้งแต่ลูกชายผมขวบกว่าๆเนาะสองขวบผมไม่ฆ่าสัตว์ตั้งแต่นั้นมาเลยจนปัจจุบันเนี่ยดู นี่แหละครับมันเป็นชะตากรรมของคนสองคน ที่เขาเคยทำบุญร่วมกันแล้วก็เขา ทำแปลว่าทำอะไรก็ได้ที่ไปเอาชีวิตของผู้อื่นสองคนอ่ะ มันเป็นชะตากรรมให้เขาสองคนนี้ต้องมาตายพร้อมกัน ทั้งๆที่เขาอยู่คนละที่นะ เขากำหนดมาแล้วว่าจะต้องมาตายวันเดียวกันไง เขาจึงมาตายด้วยกัน น้องชายเพื่อนมาจากกรุงเทพแล้วก็น้องพล เป็นเด็กสุไหงโกลกเนี่ยแต่มาตายที่มูโนะ มันเป็นชะตากรรมชะตากรรมที่เขาจะต้องจบชีวิตลง แต่มันก็แปลกนะ คนที่ตายไปแล้วมักจะมาเข้าฝันผมประจำเลยอ่ะผมก็ไม่เข้าใจ น้องพลเองก็เหมือนกัน น้องพลนี่เป็นเด็กบริสุทธิ์มาเข้าฝันผมแล้วก็มาบอก บอกกล่าวให้ผมอ่ะให้ผมทำบุญเยอะๆตั้งแต่นั้นมาผมก็ทำบุญผมก็ไม่เคยฆ่าสัตว์อีกเลย นะครับ มันเป็นเรื่องหนึ่งที่น่าแปลกนะ น่าแปลกมากๆเลย